สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้เพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ามาชมกันได้เลยนะครับเช้านี้รอบบ่ายนะรอบบ่ายนะไม่ใช่เช้านี้นะ รอบบ่ายนะครับ ออกบ่ายโมงครึ่งนะครับวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หุ้นนิเคอิบ่ายเจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดนะชุดวินก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเอาเอาเจ็ดมาใส่เอาแปดมาใส่นะครับถ้าเกิดชอบนะถ้าไม่ชอบก็วินกันเองนะครับประมาณนี้นะส่วนชุดเจาะก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ด เจ็ดห้าอ่าเจ็ดห้าใครชอบเจ็ดห้าก็ใส่เลยไปอีกแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปดครับตามนี้นะครับ แคปหน้าจอไปเลยนะครับแคปหน้าจอไปเลยนะ อ่าเจ็ดพันเนาะตามนี้ก็แล้วกันนะครับรอบบ่ายนะครับออกบ่ายโมงนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเดินดี เฮงๆนะครับสวัสดีครับ